สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นิดมีสองช่วง คนรักที่คลุมเครือและคนโสดนะคะ มีปิดท้ายการงานการเงินด้วย ก็ลองฟังจนจบก็ได้นะคะถ้าจากไพ่นะ นี้จะเปิดให้กับคนที่คลุมเครือก่อน มีผลต่อเดือนมิถุนายนนี้ถึงสิ้นเดือนค่ะ นี้จะทำมาถึงเดือนมิถุนาก็คือนี่จะทำถึงสิ้นเดือนเลย เพราะว่านี่อาจจะทำคลิปช้านิดนึงนะ แต่พยายามเร่งทำให้ทุกคลิปนะคะ ในช่วงนี้ชาวเดือนชาวธาตุลมโทษที ชาวธาตุลมนะคะ คนที่คลุมเครือ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหากัน มีเกณฑ์ที่จะได้มาสานสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่มีการวางแผนซึ่งกันและกัน อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน หรืออาจจะมาเจอกันนะคะ ไพ่ได้บอกไว้เนาะสองถ้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปกันได้อีกยาวยังไปกันได้ ในช่วงนี้ชาวธาตุลมก็ไปเน้นในเรื่องของการงานซะมากกว่า มันเหมือนเป็นการที่แปดดาบ มันอาจจะมีความอึดอัดใจกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนิดนึงเนาะ แต่คุณก็รู้สึกเหมือนเป็นการที่คุณพูดคุยกันไปเรื่อยๆ แก้ไขกันไปเรื่อยๆนะคะ มันเหมือนเป็นการที่คุณมองถึงอนาคตแล้วอะมองถึงระยะยาว คุณไม่ได้แค่มองแค่ว่าจะคุยกันแค่นี้นะ แต่ก็มีมีบ้างที่แบบนอยและเสียใจบ้าง มีเกณฑ์มีคำพูดที่แบบอาจจะพูดแทงใจชาวธาตุลมบ้าง ทำให้เขารู้สึกเสียใจ ไพ่ The Devil ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณมีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า มันเลยเหมือนเป็นการที่ คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะนอยด้วยนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือมีใครแล้วหรือเปล่านะ ถ้าจากไพ่ นะคะ คุณอาจจะเสียใจในในที่นี้ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่ไพ่บอกค่ะสีกทาเขายังมีความมั่นคงให้ซึ่งกันและกันกับคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ เขายังให้ความเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ค่ะสามถ้วย เขายังแบบเหมือนอยากให้คุณเป็นครอบครัวของเขา ยังอยากให้คุณแฮปปี้กับเขานะคะ The Fool ค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นการที่ มีคนรักก็เหมือนไม่มีอ่ะ เหมือนคนโสดประมาณนี้ คุณเสียใจมากอ่ะ มันเหมือนเป็นการที่คุณก็รอคอยเขาให้เขามาหาคุณนะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบบางทีคำพูดของของคนรักของชาวธาตุลมอาจจะพูดให้เสียใจและน้อยมากบ้างเนาะ เขาตัดขาดเขาตัดไม่ขาดหรอกในความรักความสัมพันธ์ของคุณอะมันเหมือนเป็นการที่เขายังยังยังยื้อคุณอยู่อะถึงคุณจะอยากเลิกอะไรก็ตามเขาตัดคุณไม่ขาดหรอกเขามีไพ่ The Devil ถึงจะเลิกคุยหรือ บล็อกกันไปสุดท้ายแล้วก็จะปลดบล็อกและมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีมังกรราศีกรกฎค่ะราศีเมษที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุลมคะ เขามองจุดบกพร่องของคุณอยู่นะ เก้าถ้วย มองจุดบกพร่องในที่นี้ชาวธาตุลมมีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า แต่เขาก็ยังพยายามให้คุณไปถึงฝั่ง เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาจะทำให้มันดีขึ้นค่ะ The Magician เขาพยายามจริงนะอยากทำให้มันดีขึ้นค่ะอยากให้สิ่งเก่าๆมันจบไปเริ่มสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นกันใหม่ๆเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งได้ไหม นะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่หัวรั้นเหมือนกันนะชาวธาตุลมอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะมันเหมือนเป็นการที่พูดคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะเขายังอยากให้อิสระกับคุณอยู่นะที่การที่คุณดูเหมือนเหมือนไม่มีคนรักอะ่ะเหมือนคุณรู้สึกว่าเหมือนมีก็เหมือนไม่มีไพ่บอกว่าเหมือนเป็นการที่เขาก็อยาก ให้อิสระ คุณในการที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ สามเหรียญช่วงนี้เขาจะมีเกณฑ์ที่จะพยายามกับคุณพยายามพูดคุยพยายามช่วยเหลือในเรื่องต่างๆในเรื่อง การเงินด้วยนะคะ ในเรื่องการเงินการการงานด้วยนะคะเหมือนเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้หรืออาจจะช่วยเหลือในเรื่องของ การเงินด้วยมีเกณฑ์ที่เขาก็อยากจะเจอคุณอยากที่จะไปหาคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน เขาอาจจะอีโก้ใส่คุณนิดนึงเนาะ เขารู้สึกว่าเหมือนอโทษทีค่ะเขารู้สึกว่าชาวธาตุลมอีโก้ใส่เขามากทีเดียวแต่เขาก็อยากทำให้มันดีขึ้นอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้กับชาวราศีธนูนะคะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะ เจ็ดถ้วยถึงจะมีตัวเลือกเยอะนะ แต่ชาวธาตุลมไม่เลือกนะคะชาวธาตุลมจะหยุดให้ค่ะ ไพ่ The Chariot ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการหยุดพูดคุยหรืออาจจะนิ่งกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ The Chariot นะแล้วก็ ชาวธาตุลมอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้หน่อยนะช่วงนี้อาจจะทะเลาะกันในเรื่องของความเจ้าชู้ของคุณเองเนี่ยแหละนะคะมีใครสักคนหนึ่งที่เสียใจมากกับคำพูดนะอาจจะมีใครสักคนที่พูดกันแรงๆเสียใจมากที่ทะเลาะกันในเรื่องที่แบบไม่เป็นเรื่องค่ะ Wheel of Fortune มันความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีขึ้นค่ะมี The Star นะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะมีไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักของคุณอยู่ค่ะนะคุณอาจจะไป ทำบุญร่วมกันไว้นะ มันก็เลยเหมือนส่งผลกระทบให้คุณสองถ้วยยังไปกันได้ต่อยังแฮปปี้กันอยู่ค่ะสองกระทาค่ะยังไปกันได้อีกยาวนะคุณอาจจะรู้สึกเจ็บหนักเหมือนกันนะรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอ่ะบางทีที่ทะเลาะกันแบบไม่เข้าใจกันบ้างในเรื่องของคำพูดช่วงนี้นะคำพูดอ่า ชาวธาตุลมก็จะอีโก้นิดนึงเขาคิดถึงคุณค่ะเขาอยากมาเจอคุณแหละแต่ด้วยความที่เขายังมาเจอคุณไม่ได้เขาหาจังหวะที่จะมาเจอคุณค่ะสองกระทาสองกระทาประมาณที่แบบแบบชาวธาตุลมก็รอให้คนรักมาเนาะไพ่ The Star ค่ะสิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องของความรักมันจะสมหวังในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะอาจจะทะเลาะในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆบ้างเรื่องของคำพูดบ้างนะคะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเพราะว่าคนรักคุณอาจจะพูดแรงหรือเปล่าไพ่บอกสองถ้วยค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อคุณยังสานสัมพันธ์กันได้ต่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักของคุณค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะที่เข้าราศีกุมราศีกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มาดูไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุลมดีกว่าค่ะ ไพ่แนะนำของชาวธาตุลมค่ะ ตอนนี้ชาวธาตุลมเหมือน อยู่อยู่ในช่วงที่แบบว่าเก็บตัว อยู่นิ่งๆนะ มันเหมือนมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ชาวธาตุลมอยากจะเปิดใจพูดคุยกับคนรักนี่แหละนะก็คือเหมือนเป็นการที่มีเกณฑ์ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะไม่ชาวธาตุลมหรือเขา คนรักคุณก็มีเกณฑ์ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันเปิดใจพูดคุยกันนะเหมือนเป็นการที่ช่วงหนึ่งคุณอาจจะเงียบนิ่งไปรักษาแผลใจอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขอไพ่ คนโสดหน่อยค่ะ คนโสดของชาวธาตุลมเป็นยังไงเอ่ย ชาวธาตุลมได้หยุดพูดคุยกับใครบางคนหรือเปล่า อีโก้สูงเหมือนกันนะชาวธาตุลม ไพ่จัสมินเขาเป็นคู่คุณด้วยหรือเปล่าคะถ้าใครยังไม่เจอเนื้อคู่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้นะชาวธาตุลมเจอแบบกระทันหันคุณไม่คิดด้วยซ้ำว่าคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่คุณนะคะเขาดูอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่โอเคเลยล่ะสำหรับคุณเขาให้ความมั่นคงกับคุณได้แต่คุณปิดปิดกั้นตัวเองมากคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเจอคนคนนี้คุณก็เลยได้เจอนะช่วงนี้ชาวธาตุลมไพ่พักขึ้นเยอะมากเลยมันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะแบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เจอเนื้อคู่คุณไวๆนี้คือคุณก็จะได้เจอค่ะ ช่วงนี้ชาวธาตุลมนอนดึกมากทีเดียวคิดมากทีเดียวนะ เหมือนชาวธาตุลมเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะไพ่ The Chariot คนที่หยุดพูดคุยไปมีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยนะ ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะไพ่บอกคนเก่าจะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อ่า อาจจะเป็นคนที่หยุดพูดคุยแล้วกลับมาหาก็เป็นไปได้ เพราะมีไพ่หยุดตั้งแต่แรกค่ะสำหรับคนโสดใครที่หยุดพูดคุยอ่ะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคนคนนั้นจะเป็นอ่า เป็นคนที่จะได้สานสัมพันธ์กับชาวธาตุลมต่อไป นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภราศีกรกฎ ราศีสิงห์ที่เข้ามาที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุลม เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมเอ่ย เขาอยากพาคุณไปถึงฝั่งเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะไพ่เด่นคนรักเก่าอะ ซึ่งในที่นี้เหมือนเป็นการที่แบบเขามีความลับกับคุณเนาะเขา คุณดูไม่ออกแหละว่าเขา เขาจะมาในรูปแบบไหน แล้วเขาก็คิดว่าชาวธาตุลมมีความลับเยอะอะ มีเกณฑ์ที่คุณจะสื่อสารและพูดคุยกันเร็วๆนี้นะคนที่เลิกลากันไปนะจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเขายังมองที่เป็นคุณอยู่ค่ะ The Tower เขาอาจจะแบบเหมือนความรู้สึกที่ตอนนั้นเลิกกันไปแบบกระทันหันเลิกไปแบบเขาไม่ได้รู้ตัวอะไรเลยหรืออาจจะเลิกพูดคุยนะมันเป็นช่วงของเขานะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุยแล้วคุณหยุดพูดคุยก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนเป็นการที่ เขาก็ไม่โอเคเลยที่คุณแบบว่าอยู่ดีก็ไปเลยอยู่ดีก็หายไปเลยนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ เขาก็อยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่เขาจริงจังกับชาวธาตุลมมากเขาอยากจะจริงจังกับคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะแต่คุณมีความลับกับเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะชาวธาตุลม อาจจะเป็นชาวราศี อ่าไม่มีชาวราศีอะไรขึ้นนะขอไพ่ค่ะไพ่แนะนำค่ะ คนโสดเขาบอกว่าให้คุณเปิดใจหน่อยสิ เหมือนตอนนี้ชาวธาตุลมขอทำใจก่อน รักษาแผลใจให้ดีขึ้นนะ การรอคอยที่คุณรอคอยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ อ่ะให้เปิดใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าชาวธาตุลมใจแข็งมากเลยประมาณนี้ค่ะ มาดูซิ การงานดีกว่าการงานของชาวธาตุลมเป็นไงคะช่วงนี้ การงานนะ คุณชอบชอบงานที่คุณทำอยู่เนี่ยแหละ คุณ happy ดีอยู่ค่ะ คุณยังมีความสุขอยู่ ยังมีความ happy นะ การเริ่มต้นงาน ใครที่เริ่มต้นงานใหม่นะ คุณจะ happy มากค่ะ อืม แต่มันอาจจะดูนิ่งๆเนาะ ทำได้อีกยาวค่ะ ตรงนี้นะ เป็นงานที่คุณทำได้อีกยาว แต่คุณเป็นคนที่คิดมากเอง คุณจริงจังงานมากจนเกินไปอ่ะ The Magician เนี่ย คุณพยายาม คุณทำได้อยู่แล้วค่ะ ชาวธาตุลมนะ ให้บอกว่าให้คุณใจเย็นในเรื่องของการงานก่อน ทำไปเรื่อยๆค่ะนะ แล้วก็เหมือนเป็นการที่ว่าสองดาบบางทีคุณก็คิดคิดอีกอย่างไปอีกอย่าง คุณอย่าพยายามคิดมากจนเกินไปนะ งานเนี้ยมันยังทำได้อีกยาว The Magician คุณทำได้ค่ะ คุณอย่าคิดวิตกกังวลว่าคุณทำไม่ได้ คุณทำได้ค่ะ มาดูการเงินซิของชาวธาตุลมนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ เบื่อจัง การเงินคุณก็จะได้จากการงานนี่แหละ รู้สึกว่าเงินออกจากกระเป๋าเยอะมากเลย <laughs> ใช้เก่งประมาณนี้ เงินเก่าเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ไปเยอะทีเดียว หมดกับพวกสิ่งสวยงามมากทีเดียว ใครที่ติดหนี้คุณหรือว่าคุณจะได้เงินอะไรจากตรงไหนให้คุณพยายามนะ ให้พยายามตามนะคะ มีไพ่สามดาบอะไพ่สามดาบในที่นี้ก็คือเหมือน มันอาจจะได้ช้าหน่อย เพราะมันมีไพ่เดอะชาร์ลอตอะมันเหมือนเป็นการที่ตามตามหน่อยอะใครติดหนี้คุณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามหน่อย แต่ช่วงเนี้ยคุณใช้เงินเยอะมาก เงินออกกับจากกระเป๋าคุณเยอะมากเลยนะ แต่ไพ่บอกว่าบุญเก่าคุณยังเยอะอยู่ค่ะนะ ถึงเงินคุณจะหมดคุณก็หามาได้ทันนะคะ อาจจะแบบว่า อ่า เวลาจะใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยอย่าบอกใคร เอ้ยมีเงินเก็บอย่าบอกใครโทษทีค่ะ มีเงินเก็บอย่าบอกใคร เพราะว่าพอเราบอกว่าเรามีตังค์เยอะคนนู้นคนนี้ก็จะมาขอเรานะ หมดกับคนรอบข้างมากกว่า หมดกับบุคคลที่สามมากกว่า แล้วก็หมดกับการ เสริมสวยของคุณนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ